สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิ๊ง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 
ครับ สวัสดีครับเยี่ยมมากนะฮะ
เซียนSports Live มาแล้วจ้า
จ้า
และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราคึกคืนมาก
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเราถึงกับมีแมนยูสองคนเลย
<laughs> จริงๆก็ไม่ได้จัดอย่างนี้หรอก
ต้อนรับเซียนต้นค่ะ
มันไม่ว่างกัน ต้องดึงมาจากสปอร์ตแฟนนะฮะ
เออเออ
ผมจะเล่นเรื่องแบบว่าแมนยูสร้างสนามผมเลยไม่กล้าเล่นเลยเดี๋ยวคุยยาวเกินไป
เออเดี๋ยวยาวยาวยาวแน่
สักนิดสักหน่อยก็ได้
แต่ว่าตอนนี้ คุณต้องสรรเสริญพวกเขานะครับ เพราะว่าเป็นทีมเดียวใน การแข่งขันยุโรปที่เขายังไม่แพ้ใครนะครับตอนนี้
เจ้าแห่งยุโรปคุณพูดออกมาเลยคุณพูดคำนั้นออกมาเลย
และที่สำคัญ อย่างน้อยก็ไม่ตกรอบก่อนทีมใดทีมหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้ยา ดึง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 
เฮ้ยช้ำใจ
ดึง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 
เอาต้นไล่เลียงหน่อยก็คือแมนยูเนี่ยเสมอมานัดแรกนะ
ใช่
โอ้โห แล้วก็มาพบกับโซเซียดาดนะครับซึ่งแบบว่าตอนแรกนะ ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ
เพราะโดนนำก่อน
ใช่อะดิ
และที่สำคัญก็เป็นโอยาซาบอลคนเดิม
ฮะ
ที่ยิงได้เกมแรกเขาก็ยิงได้
แล้วลูกโทษอีกแล้ว
เกมแรกก็ยิงได้อีกแล้ว
ใช่ จุดโทษอีกแล้ว
นะฮะ
นะฮะ
สองทีมนี้ตอนแข่งกันนี่มีแต่ลูกโทษนะรัวๆนะ
ใช่ ใช่
มันน่าจะมีการเก็บสถิตินะ ผมว่านัดนี้อีกอ่ะ
<laughs> ก็
พอได้เสมอจังหวะเสมอนี่เป็นจังหวะที่
บรูโน่ เฟอร์นันด์ได้ยิงนะฮะมันเป็นจังหวะฟาวล์ของ
ยิง
ฮาลันตัวหนึ่ง
เกมรับของโซเซียดาดไปเข้าสกัดใส่แพทริกดอกกู
ดอกูนะครับ แล้วก็แฟนนั้นก็ยิงเข้าไป
นะฮะ อ่า
นะฮะ แล้วก็ทีเนี้ยมันก็เสมอ 1-1 ใช่ไหมประตูรวม
อืม
2-2
ใช่
แล้วก็เกมมันเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย ก็ดอกูอีกอะที่แหกเข้าไปใช่ไหมคุณต้นหรือเปล่าน่าใช่แล้วดอกู
ใช่
แล้วก็เป็นแฟนนานอีกแล้วนะครับบรูโน่แฟร์นันด์ยิงเข้าไป
ครับก็ขึ้นนำไป2-1
แต่ แล้วก็
ก็น่าจะเป็นสถิติเขาด้วยที่ทำให้ยิงลูกโทษได้เยอะที่สุด สำหรับถ้วยนี้
ใช่
ก็มันยิงอยู่คนเดียวนะฮะ
ด้วยใช่ไหม
ก็ไม่มีคนไหนไว้ใจได้อะในทีม
คือเขาเดินเขาเตะกันแบบปกติ
แต่มันไว้ใจได้โอเคเอาบรูโน่ที่ผมชมมาตั้งหลายครั้งแล้วว่ามันลูกตั้งทั้งลูกตั้งเตะเอยลูกฟรีคิกเอยฮะลูกจุดโทษเอยเขาชัวร์สุดแล้วก็เป็นนาทีที่60กว่าๆเนี่ยดอกูก็ไปเรียกแขกนะครับ
อืม ใช่ ไปเรียกแขก
วิ่งไปเรียกแขก
ก็ได้ใบแดงมาหนึ่งใบ
โดนคู่แข่งโดนใบแดงไปหนึ่งใบ
ครับเป็นทางด้านของจอห์นอารัมบูรูนะครับเพื่อก็เป็นนักเตะที่เพิ่งถูกเปลี่ยนลงมาในช่วงครึ่งหลังด้วยนะ
นะครับ ใช่
แป๊บเดียวแล้วก็โดนใบแดงไล่ออกไปและหลังจากนั้นเนี่ยก็มาได้ประตูที่3
ก็
จากลูกยิงของบรูโน่ เฟอร์นันด์แล้วก็เป็นแฮตทริกของเจ้าตัว
แฮตทริกด้วย
ลูกนี้ดีนะครับเปิดยาวมาแฟนนั้นหลุดเข้าไปยิง
ตอนแรกใจคงคิดอยู่ว่าจะให้ฮอยลุนดีไหม
ยังไงดีไหมแล้วก็ทำถูกแล้ว
พอมองเห็นฮอยลุนไม่ให้ดีกว่ายิงเองดีกว่า
<laughs> ไม่ให้ไปเองดีกว่า
และดีที่เข้านะถ้าไม่เข้าอ่ะมันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยว่าแบบว่าเพื่อนเติมมาแต่ไม่ส่งให้เพื่อนว่ะ
เออ ใช่ใช่
นะฮะ
นะ
ยังดีที่ยังเข้านะ
แต่ก็ยังได้ลงนะฉันก็งงมากว่านัดที่แล้วยังพักเลยแต่ว่านัดนี้ก็เอาเขาลงมาอีกแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำประตูก็ไม่ได้
ใช่ ไม่เหลือใครแล้ว
แต่
เออ
อีกอยู่ดีอ่ะ
ว่าเขาได้ assist นะใช่ไหมใช่ไหม
มาได้แอสซิสต์นาทีสุดท้ายจังหวะที่แอสซิสต์ให้ดาโล
ฮอยลุนก็ ใช่ฮอยลุนก็ หลุดเข้าไปแล้วก็ส่งให้ดาโลยิงนะฮะ
อืม
ก็ชนะไป
ก็คิดดูฮอยลุนไม่ยิงให้ดาโลยิง
<laughs>
<laughs> ก็ดีแล้วก็ได้ assist ไงก็ยังดี
ตำแหน่งนั้นควรจะเป็นมันหรือเปล่า
แล้วก็คือแต่ว่าถึงจะ
<laughs>
assist มันก็ยังไม่ใช่คนที่แบบเตะเข้าประตูได้อะมากี่นัดติดต่อกันแล้วอะ
เออ
20นัดติดต่อกัน
กว่าแล้วอะ 20แล้วมั้ง 21
20 นัด
เออ
แล้วยัง
ติดต่อกัน
คุณต้องดูดิ
เพิ่ง 20
นะฮะ
20นัดติดต่อกัน
ก็น่าสนใจเพราะว่าเกมนี้นี่โอ้โหหลายดอกที่ว่ามันถ้ามันไม่ได้จุดโทษอ่ะมันจะเล่นได้ไหมคุณต้นชนะไหมแต่ว่าเกมมันก็ดีนะ
เนี่ย แต่อันนี้รูปเกมมันโอเคนะอัน
เออเกม
รูปเกม
นี้แฟนแมนยูหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยนัดนี้หรือว่าในช่วงหลังๆมาเนี้ยเหมือนทรงมันจะดูดีขึ้น
มันก็ดี
สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือหลังจากคาเซมิโร่ได้มีโอกาสลงเล่นบ่อยขึ้นก็เหมือนเริ่มเอาร่างของเรอัลมาดริดกลับมา
นิดนึง อืม
อ๋อฟอร์ม
เริ่มมีการจ่ายบอล
เดียวกัน
first touch ครั้งแรกดีแล้วก็จ่ายบอลจังหวะเดียวได้เยี่ยมจังหวะแม่นยำดีนะครับแล้วก็การเสริมทัพด้านซ้ายอย่างแพทริกดอกูนี่ก็ปั่นป่วน
อืม
อืม
เกมรับของคู่ต่อสู้ได้หลายๆครั้ง
วันนี้ชัดเจนเลยนะดอกูนี่ทำให้ได้จุดโทษนะครับแล้วก็ทำให้ได้ใบแดงของฝั่งตรงข้ามนะฮะ
อืม
พี่ลองคิดสภาพเลยดาโลอยู่ฝั่งนั้นคิดว่าจะได้อะไรแบบนี้ไหมก็ไม่
อืม อืม
มันไม่เติมมันไม่บุก
<laughs> เออ
อืมอืม
เออนะฮะ เออ
ก็ลองให้แบบว่าโอกาสนักเตะใหม่ๆแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพวกดาวรุ่งขึ้นมาก็โอเคนะ
อย่างพวก
เฮเวนหรือ
เออ
เฮเวนกองหลังจากอาร์เซนอลเป็นดาวรุ่งอันนี้ถูกดึงขึ้นมาเพราะ
อะไรอย่างงี้
อืม
ไม่มีตัวแล้ว
อืม
เออ
แต่ทำผลงานได้ดีตั้งแต่เกมกับอาร์เซนอล
เจ็บ
เออ
อืม
เจอทีมเก่านี่ก็ถือว่าตัดบอลเด็ดขาดแต่เกมเนี้ยต้องบอกว่าช่วงแรกๆอาจจะเก่งๆไปหน่อยมีจ่ายบอลผิดพลาดบ้างแต่ว่าพอเริ่มเข้าที่เข้าทางก็เอาอยู่
โอ้มันโอเคเลยล่ะ อืม
อืม
นะฮะ
นะครับ
ทางด้านอโมริมก็ชมนะฮะชมอยู่คนเดียวแหละเขาบอกว่าอะไรนะ
ก็ถือว่าทรงดีขึ้น
perfect กัปตัน
ใน
ใช่
<laughs> ก็แฮตทริกได้ก็ต้องชมคนนี้แหละ
<laughs> เออ แฮตทริกได้เขาบอกเขาชมเลยนะเขาบอกว่าทั้งลูกตั้งเตะทั้งการพาบอลไปข้างหน้านะครับแล้วก็การทำประตูแล้วก็ท้ายเกม10นาทีสุดท้ายเนี่ยเขาลงไปรับด้วยก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับทางบูโน่แฟนนันนะฮะก็
อืม
ครับ
บอกว่าอยากให้ทางด้านบูโน่นี่ได้แชมป์เพราะว่าเขาสมควรจะได้แล้วนะฮะ
ได้แชมป์นี่หมายถึงได้รางวัลน่ะเหรอ
ได้แชมป์เลยแหละให้แมนยูได้แชมป์
อ๋อได้แชมป์เลยได้ถ้วยแชมป์
ก็ที่ผ่านมาก็ได้แล้วไง2
อะไรเงี้ย
ปีกับเทนฮากไงก็ได้ FA ครับกับคาราบาวครับแต่ตอนนี้
อ่า อ่า
ยูโรป้าไงก็อยากได้
มันขาด ยูโรป้าเพราะยูโรป้าก็
อืม
ล่าสุดก็อกหักมา
อืม
ตอนนัดชิงชนะเลิศ
ครับ
อืมก็ต้องได้ปีนี้แหละ
ก็เนี่ย
ใช่
ครับ
เพราะมันเหลือแค่สิ่งเดียวแล้วที่เราหวังได้
ถูกและถ้าดูจากเส้นทางอ่ะผมว่าโอกาสมันเข้ารอบชิงค่อนข้างสูง
ขอดูเส้นทางนี้
มันยังพอไหวอยู่เนาะ
ดูซิเจอ
ใช่
8 ทีมที่
ใคร
เพ
เหลืออยู่
ราะว่า8ทีมสุดท้ายหลังจากแมนยูเข้ารอบมาเขาไปเจอกับโอลิมปิกลียง
อืม
ลงเป็นยิง
<laughs> ลียงลงเป็นยิง
<laughs> ลียงลงเป็นยิง
เมื่อก่อนเขาจะพูดอย่างเงี้ยลียงตอนหลังๆไม่ค่อยยิงนะ
ใช่ หลังๆไม่ค่อยยิงแล้วครับ
เมื่อสมัยนั้นเขาเป็น ทีมนำของลีกเอิงตอนนี้เขาก็ดาวลงมาแล้ว
ใช่
อืม
ก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละฮะแต่ยังไม่ถึงแมนยูนะมันก็อยู่โซนกลางๆตาราง
อืม
เพราะถ้าสมมุติว่า
เท่าๆกับแมนยู
ไหวอยู่
แมนยูเอาชนะลียงจะผ่านเข้ารอบไปเจอคู่ระหว่างเรนเจอร์กับแอตเลติกบิลเบา
อืม
ก็น่าจะได้ไหม
ข้างล่าง เดาว่าเป็นใครเดาว่าน่าจะเป็นใคร
ถ้าในฝั่งของเราเองเนี่ย แมนยูจะเข้าไปพบกับบิลเบา
อืม
ก็
แล้ว
แล้วก็
น่าจะชนะแรนเจอร์เนาะ
อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ายังมีในพรีเมียร์อีกทีมก็คือสเปอร์
ฝั่งสเปอร์เนี่ยจะหนักหน่อยเพราะว่านัด8ทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะไปเจอกับแฟรงก์เฟิร์
เจอแฟรงก์เฟิร์ต
เปิดอืม
ต ฟอร์มดีต่อให้ไม่มี กองหน้าที่ซิตี้ซื้อตัวไป
อืม
ลืมชื่อไปเฉยๆเลย
ใคร
อืม
นะฮะ
เออ
<laughs> หรือถ้าผ่านไปได้
คือ
อ๋อ
ก็อาจจะไปเจอลาซิโอมะ
ใช่
อืม
พอลาซิโอนี่สบายๆเจอโบโดกลิมก็ไม่มีอะไร นะครับ
ลาซิโอเขาก็บางครั้งเขาก็เทพเป็นช่วงๆนะ
ใช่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 
อืม
นะครับ
แต่จริงๆนะนักเตะหลักๆเขาก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้าง นะก็ยังหน้านักเตะที่รู้จักก็พวกเวนดูซี่เด็กเก่าอาร์เซนอล
อืม อืม
มีเวซิโนหรือก็โรมันโยลี่เนี่ยก็เป็นตัวความหวังของทีมลาซิโอ
ค่ะก็
คือเอาง่ายๆแมนยูน่าจะผ่านลียงไปได้นะครับเบื้อง
รอดู ใช่
ใช่
ต้นนะน้องพลอยบอกว่าจากCh7HD News นะครับวันนี้เซียนปุ๊กยิ้มแก้มป่องทั้งวันนะฮะ
แน่นอนค่ะเราขิงไม่ได้ตื่นนอนลืมตาตื่นมาเช็คผลเราก็ขิงทุกคนเลย
เซียนปุ้ยก็บอกว่านอนเจอแมนยูยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับอ้าวแสดงว่าคุณมั่นใจว่านอนจะแชมป์แชมเปี้ยนลีกแล้วโอ้โหคุณนี่สุดยอดนะฮะ
เอ้ย
เออ
เอออ่ะแต่เราก็มั่นใจว่าเดี๋ยวเราจะไปรอชิงวันที่ 21 พฤษภาคมเลยนี่
นี่เป็นไงล่ะมั่นสุด
<laughs> มันสุดๆเจอไปไว้ก่อนเลยคุณยูโรปานะคะเขาจะชิงกันวันที่
นะ
21 พฤษภาคม
ๆ
นะครับ
นะครับ
ทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับสัปดาห์นี้โอ้โหมีลอนดอนดาร์บี้นะบิ๊กแมตช์เลยอ่ะ
จริงๆลอนดอนดาร์บี้มี2คู่ ก็ถ้าคู่หนึ่งก็จะเป็นฟูลแลมจะเจอกับสเปอร์
อ่ะ
อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นอาร์เซนอลจะเจอเชลซีนะ
อาร์เซนอลเชลซี
น
ครับ
อืมฮึ
ะครับแต่ว่าที่เราจะคุยถึงนี่แน่นอนครับอาร์เซนอล จะพบกับเชลซีอาร์เซนอลเนี่ยก็คือคะแนนเนี่ยมันทิ้งฟอเรสต์ไม่เยอะไง
อืมอันดับสองกับอันดับสาม
ใช่และที่สำคัญคือถ้ายังสะดุดกันอยู่ ก็คือยกถ้วยให้ลิเวอร์พูลแบบเต็มรูปแบบแล้วนะ
ยังตอนนี้ยังอีกเหรอ
ถ้าสะดุดนั้นเนี่ยนะ
ตอนนี้ยังอีกเหรอ
จริงๆมันก็ได้แล้วล่ะแต่ว่าจริงถ้าดูตามรูปมันก็ยังมีโอกาสให้แช่งให้ลิเวอร์พูลสะดุด
มันก็ได้อยู่แล้วแหละตอนเนี้ย โอ้โห
นะฮะ
แล้วต้องให้ตัวเองได้ด้วยอ่ะประเด็นไม่ใช่แค่ให้เขาสะดุดอย่างเดียวอ่ะ
ถูก
ก็คือนัดนี้ลิเวอร์พูลจะชดใช้ที่ว่าเขาแข่งไปล่วงหน้านัดนึงอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะว่าเขาจะมีชิงลีกครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะครับ
ใช่ใช่ อืม
ทางด้านอาร์เซนอลก็ตามหลังอยู่ แต่ทีเนี้ย
15 แต้ม
นัดนี้อาร์เซนอลก็แน่นอนคือกลางสัปดาห์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้แรงพลังอะไรมากมายเพราะว่าเขาพักผู้เล่นหลักไปกับทางด้านของ
อืม
PSV
ครับ
เขาฉิวๆแล้วเขา
เนื่องจากพัง
มันแบบ
ชิวๆแล้วอ่ะ
แบเบอร์แล้วอ่ะ
แต่ปัญหาเขาก็ยังมีอยู่ก็คือ
ใช่
กองหน้าตัวเป้าครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงเพราะว่า ปัญหาแดนหน้าของเขายังคงสลับหมุนเวียนอยู่มิเกลเมริโนราฮีมสเตอร์ลิงหรือจะเอาเรอันโดทอสซามาเล่นสลับขึ้นมาเป็นหน้า
อืม
เขาจะได้ลงเจอทีมเก่าไหมสเตอร์ลิงอ่ะ
อย่างเงี้ย
<laughs> ยาก
ไม่ผมว่าไม่ได้ลง เพราะว่าเกมเจอ
<laughs>
PSV เขาได้ลงเป็นตัวจริงแล้วเขาเป็น Man of the Match
อืม
สำหรับมาร์ติเนลลี่ก็ลงไป 11 นาทีเองนะ ก็คือเอาลงไปแบบวอร์มๆอ่ะดูแล้วกับ PSV
ผมว่ามาร์ติเนลลี่น่าจะเคาะสนิม
อืม
นะฮะ ก็น่าสนใจเพราะว่าทางด้านของเชลซีก็ ทางด้านโคพาเมอร์กับลิสเจมก็หายป่วยลงมาฝึกซ้อมแล้ว
อืม
แต่นัดที่แล้วไม่ได้ลงเนาะ
ครับ แล้วก็มีโฟฟาน่า
ยูโรป้าโฟฟาน่าก็อยู่
ก็หายเจ็บกลับมา ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแนวรับ นะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเหมือนทางด้านของเอนโซมาเรสกาอยากจะดันรีเจมมาเล่นเป็นกองกลาง
อืมอืม
น่าสนใจ
ต้องดูการปรับทัพอ่ะตอนนี้เชลซีอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ
เชลซีเหรอ
เชลซี
เชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่ 4
โอ้นะ
เสียปุ้ยว่าไงอาร์เซนอลนะฮะดูอยู่นะบอกหน่อยอาร์เซนอลเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ก็ใกล้ๆกันเลยอ่ะ เอออาร์เซนอลเชลซีนะครับ
เจอเชลซีนะฮะ ต้นว่าไงเอา
เนี่ย
ปุ๊ก
ผมว่าเกมนี้ อาร์เซนอลเล่นยาก ต่อให้เล่นในบ้านก็จริงผมมองว่าการขาดหน้าเป้าอ่ะมันยังคงเป็นปัญหาแต่
อืม
เหมือนเดิม
สิ่งหนึ่งที่ ได้ลุ้นในการเจาะทำประตูได้ก็คือไอ้เจ้าโรเบิร์ตซันเชสหรือจอร์เกนเซ่นผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ย มันยังมีความไม่นิ่ง
อืมอืม
คืองงงิงอ่ะคือตรงกรอบก็อาจจะลุ้น
มันนึกจะเสียก็เสียจริงๆดู
<laughs> ตรงกรอบอาจจะได้ลุ้น
ใช่ หลายๆครั้งที่เราเห็นว่าจริงๆเกมรับของเชลซีก็ไม่ได้แย่มาก
นะ
อืม
แต่มันมีปัญหาส่วนบุคคลทางด้านของผู้รักษาประตูไม่ว่าจะเป็นจอร์เกนเซ่นหรือว่าจะเป็นของ
ทั้งคู่เลยนะ
โรเบิร์ตซันเชส
อ้าว ชนะไหม
ผมว่าเสม
เสมอ
เสมอเหรออืม
อมีประตูเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายแหละ
คือนัดที่แล้วนะครับเล็กแรกก็คือนัดแรกอ่ะ
อืม
ทางด้านเปิดเชลซีเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลนะ
อืม
แล้วก็คนยิงกับมาร์ติเนลลี่ยิงก่อนฮะเนโต้ยิงเสมอ ยิงตีเสมอไป
ผมว่าคู่นี้มัน
ปุ๊ก
หนูว่า
ผูกขาดเรื่อง
มัน
เรื่องเสมอนะ
การเสมอเยอะ
น่าจะเสมอเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะเสมอเหมือนกัน
เสมอแล้วเป็นใหญ่นะเสมอนะ เพราะสถิติที่พบกันมาในสูสีนะส่วนใหญ่ก็ติดเสมอ
เสมอเยอะ
อืม
เยอะนะฮะเสมอเหมือนกันแล้วกัน
อืม
เสมอก็
แบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่ง
ลิเวอร์พูลก็ไปฉิวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆอ่ะ
เพราะว่าถ้าดูจากรูปเกมที่ผ่านมาอาร์เซนอลน่ะมันโอกาสทำประตูมันมีไหมมันมีแต่มันจบไม่ได้เพราะหนึ่งขาดหน้าเป้าแล้วสุดท้าย
ใช่
อืม
ถ้ามานั่งดูรายชื่อคนทำประตูอ่ะ ไม่ใช่หน้าเป้าสักคนเลยนะ
มันคละกันมากเลยใช่
เมริโน่เดแคนไรซ์
อืม
กองหลังซิเซนโก้เงี้ย
อืม
มีหลังกลางที่ทำอ่ะมันรู้สึกว่าการที่จะเจาะเข้าไปเกมรับของเชลซีมันค่อนข้างยาก
ยากนะ
อืม
นะครับ
ก็อาจจะเสมอกันไปนะครับส่วนแมนยูของเราเจอ
นะครับ
เลสเตอร์
เลสเตอร์ในวันอาทิตย์นะคะ
น่าจะไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเพราะว่าในฤดูกาลนี้เจอกันมาก่อน3ครั้งชนะรวดหมดเลยทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลในพรีเมียร์ลีก
คือถ้าฟอร์มมันเริ่มมาแนวนี้แล้วพอกลับมาเล่นลีกแล้วอะแล้วยังแพ้อีกก็แย่แล้วแล้วแถมเราเจอแบบบวยๆด้วยทีมท้ายตารางขนาดนี้ก็ควรที่จะเก็บ3แต้มบ้างนะคะคุณนะคะฝากบอกไปถึงนักกีฬาด้วยอะไรด้วย
เอ้ยรุ่นฟานเขารู้กันนะรุ่นฟานแล้วเขาอาจจะแบบไปล็อบบี้นักเตะเก่าๆแล้วรุ่นฟานอ่ะก็บอกให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออ ก็ไม่ได้ไงมันก็ไม่ได้เอาไม่รอดเลย
เอาอะไรไปช่วยว่าตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
<laughs> อะไร
คุณคิดว่าทำไมเราถึงไปเล่นในแบบถ้วยยุโรปแล้วโอเคแต่กลับมาเล่นลีกแล้วเละเทะ
ผมว่าเรื่องของรูปแบบการเล่นในลีกมันแตกต่างจากลีกอื่นๆ
อืม อืม
แน่นอนว่าอังกฤษมันบอลมันดุดันการเข้าปะทะค่อนข้างหนัก
ใช่
แล้วมันไม่ได้เหมือนกับลีกอื่นๆที่แบบว่าอ่ะบอลเชิงเยอะ
อืม
เกมรับเขาไม่ได้แบบว่า
ใช่
เข้าชาร์จเข้าชนเขาเล่นบอลจังหวะรอดักแล้วสวนแต่เรามันทำได้ดีในรูปแบบอย่างนั้นมากกว่าการขึ้นเกมมันเลยไม่ยากมาก
อืม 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 อืมอืม
แต่พอมาเจอเกมบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเข้าหาถึงตลอดการ pressing
ใช่
อืม
ทุกทีมเข้า pressing ใส่ทำให้แมนยู
ไม่ทันอ่ะ
ยาก
ยากเพราะว่าอย่างโซเซดาดที่เขาก็ถอยนะ
อืม
ถูก
คือสมมุติว่าถ้าคุณเล่นกับอังกฤษนะคุณมาเลยครึ่งสนามมาคุณจะโดนประกบแล้วก็คืออาจจะโดนหวดล่วงก่อนที่คุณจะถึงหน้ากรอบเขต
อืม อืมมันบีบแล้ว
ใช
โทษด้วยซ้ำ
่ใช่
อืม
นะฮะก็ต้องดู
นั่นคือความแตกต่าง
นี่นะคะ
ลีกอังกฤษมันโหดต้องบอกงี้
เราก็เลยได้เป็นเจ้าแห่งถ้วยยูโร
ใช่ ไปให้ถึงนะ
คุณบู เซียนปุ้ยบอกว่าน่อนไม่ได้ ไล่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับ
อืม
แต่เป็นพยายามหนีที่ตามหลังมา <laughs> สรุปบ่อยๆคุณจะหลุด
อ๋อหนีที่สาม
top 4ได้เลยนะ
ไม่
ก็เห็น
เออ
ได้วิ่ง
ด้วยนะ
เป็นไปได้
ตามที่หนึ่งแล้วนะตอนนี้ต้องวิ่งหนีที่สาม
ตอนนี้หนีอ่ะก็คืออยากได้ที่2ที่3อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะฮะ
อืม
ให้มันอยู่ในโซนนั้นไปนะคะ
ขณะที่
ได้
มีคู่ไหนน่าสนใจอีก
มีคู่ไหนน่าสนใจไหม คู่น่าสนใจก็แมนซิตี้กับ
แมนซิตี้กับไบรตัน
ไบรตัน
อืม ก็
แมนซิตี้
แมนซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับ 5เขาก็ต้องการเก็บ
อืม
3 แต้มเพื่อจะขึ้นไปอยู่ top 4 ลุ้นไปพื้นที่ยุโรปในแชมเปี้ยนส์ลีกในขณะที่ไบรตันเองเนี่ย
อืม
ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นไปพื้นที่ยุโรปเช่นกัน
คือมันจี้กันมากเลยอะคะแนนช่วงนั้นอะเชลซีแมนซีนิวคาสเซิล
คือ ก็ไอ้ตรงข้างๆช่วงนั้นอ่ะ เนี่ย
ไบรตัน
อืม
แอสตันวิลล่า45 46 47 48 49อยู่เท่านี้คือ
เนี่ยมันยังขับเคี่ยวกัน
ชนะแล้วมันไม่หนีกันเลยอะ
ใช่
นะฮะ
คือทั้งสองทีมต้องการ 3 คะแนนทั้งคู่แต่ที่สำคัญคือต่อให้คุณเล่นในบ้านนะซิตี้แต่เกมของไบรตันเนี่ยหลังจากที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 7-0 เมื่อวันที่
อือหือ
1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาเก็บชัยชนะรวดมา 6 เกมติดแล้วอะ
อืมอืม
ไม่สะดุดเสมอด้วยนะชนะรวด
ไม่ธรรมดานะอืม
ไม่ใช่งานง่ายของแมนซิตี้นะครับ
ก็ไม่ใช่งานง่าย
นะฮะ
ก็จะปล่อยไปไม่ได้
โอกาสโดนไบรตันนี่มีคู่นี้3 หน้าผมว่า
ก็มี
ถ้าเกิดชนะก็โดนแซงเลยมะ
หมายถึง
เผลอๆถ้า
ยัง
ซิตี้เหรอ
เออ
ถ้าซิตี้ถ้า
ไบรตันมี 4-4 ป่ะ 4-4 4-3
ไบรตัน 4-6
46 47 48 49
4-6
แซง
ไหมแซงเลยด้วย
แซง
แซงแต้มไปเทียบเท่ากับเชลซีอ่ะ
เอออันดับเท่าอันดับสี่อ่ะเห็นไหมบอกแล้วคะแนนไม่หนีชนะนัดหนึ่งก็คือมี
เอาว่ะ
ถูก
ผลเลย
ไบรตันนะ
เลื่อนไหลอันดับเลย
แล้วสิ่งหนึ่งคือแมนซิตี้ไม่มีแบ็คขวาอย่างคายวอลเกอร์
อืม
แล้วต้องมาเจอกับมิโตมะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะหยุด
ใช่ มิโตมะดีมาก
ประกบไม่อยู่หรือเปล่าอืม
มิโตมะยังไง
นะครับ
เกมรับแมนซิตี้มันยังทรงกับซุด
อืมส่งกระซุดไม่มีดีคล้ายๆ
เออ ทรงกับซุด
เอาว่าไง
ในเมืองตอนนี้แมนในเมืองแมนเชสเตอร์ไม่มีอะไรดีเลย
เอาให้ต้นพูด
ไม่มีอะไรดี
ตอนนี้
โอ้ช่วงนี้แมนเชสเตอร์ต้องทำบุญเมืองครั้งใหญ่
ไม่มี เออ ก็หน้าซิตี้นี่ world class
เออ
หลังนี่ world gas
หลังก็ไม่ดี
เออ
ค่อนข้างรั่วนะคะ
อ้าว ก็น่ามีโอกาสไบรตันจะชนะแหละแต่ว่า
ผมมองว่าเสมอสูงคู่เนี้ย
เสมออีกแล้ว
อืมอืม
ซิตี้ผมก็มองว่าคู่นี้เสมอสูงเหมือนกัน
สูสีสูสี
ประมาณนั้นเสมอนะ
ครับ
นะคะอ่ะ
แล้ว
แล้วลุ้นถ้วยล่ะลุ้นถ้วยของคุณน่ะ
ลุ้นด้วยโอ้โห ต้องลุ้นนิดนึงนะครับเป็นลีกครับถ้วยแรกนะฮะรถแห่ก็จะแห่ก่อนหรือเปล่า
อื
ก็ทีมที่ตกชั้นแชมเปี้ยนลีกกับทีมที่กำลังจะคว้าแชมป์คาราบาวครับ
ม
ตกรอบก็ตกรอบตกชั้นเชิญอะไรล่ะ
อ๋อ <laughs> ตกรอบตกรอบ
ตกรอบแชมเปี้ยนลีก
อุ๊ยไม่อยากพูดเลยอ่ะคือกำลังจะพูดไปว่าออกตัวว่าเชียร์ใครแต่พอพูดเราเจิมทีมไหนทีมนั้นไม่จะชอบแพ้อ่ะ
จะพบกับนิวคาสเซิล เอ้ยวันนั้น เซนเอกบอกแล้วนิวคาสเซิลไม่ได้แชมป์มากี่ปีนะ30กว่าปีใช่ไหม
นานมาก
เกือบโอ้ยนานกว่านั้นนี่
แล้วเขาจะเคยได้แชมป์เขาก็มาสะดุดเพราะหงส์ตลอดเลยถ้าจำไม่ผิดแล้วดูแบบก่อนนะมันสะดุดเพราะหงส์
มันต้องสะดุดอีกแล้ว
กี่ปีที่แล้วนะ3 ปีที่แล้วก็มาสะดุดไม่ได้แชมป์เพราะแมนยู
พ่อหง
เออ
คารา
นะฮะ
น่าสงสาร
บาวครับ
แชมป์เก่านะทางด้านอาร์เนอร์เขาก็แบบว่าเยือนเวมบลีย์ครั้งแรกนักข่าวก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกมันก็เหมือนทั่วไปแหละเหมือนไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดเหมือนไปเยือน
อื ม
เอมิเรตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับ
อืมอืม อืม
แต่ก็ต้องมานั่งลุ้นว่าหลังจากที่ไปแพ้ปารีสตกรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันจะทำให้ทีมเขา
เขาบอกแล้วเขาบอ
สุดหรือเปล่า
ไม่น่านะ
กว่านี่สภาพเขาบอกว่า
ไม่น่านะ
สภาพนักเตะดีเขาบอกนะฮะ
เออเขาไม่น่าจะหมดกำลังใจได้ง่ายๆขนาดนั้นนะเขาก็รู้สึกว่าพอจะต้องเรียกขวัญกำลังใจกลับมากับการเจอนัดนี้แหละว่าแบบเออไม่เป็นไรอันนั้นปล่อยทิ้งไปแล้วเรามาแบบนึกถึงแชมป์อีกถ้วยหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ความพร้อมของลิเวอร์พูลตอนนี้ตอนแรกทำท่าว่าจะได้เปรียบนิวคาสเซิลเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะไม่มีแอนโทนีกอร์ดอนที่ติดโทษแบน
แล้วอีซักอ่ะอีซักก็
อืม
อีซักเนี่ยก็ต้องมานั่งเช็คฟิตว่ามันจะพร้อมที่จะลงสนามไหมแต่ถ้าบอลถ้วยผมว่าเอ็ดดี้ฮาวอาจจะฝืนเข็นลงสนาม
เจ็บ
มันทำให้ตอนนั้นนะลิเวอร์พูลยังได้เปรียบเรื่องของตัวนักเตะสภาพนักเตะแต่พอมันไปจบเกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาเนี่ย
อืม เจ็บเพิ่ม
เทรนต์เจ็บ
อืม
โคนาเต้ก็ทำท่าจะเจ็บ
นะครับ
มันก็เลยบอกก็ต้องมานั่งเช็คฟิตตัวที่เหลือว่า ไหวไหมดาร์วินนูนเยสก็สภาพจิตใจก็ย่ำแย่
อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องจัดทัพยังไง
กักโปอีก
กักโปก็เพิ่งฟื้นกลับมาจะลงเล่นได้เต็มที่มากน้อยแค่ไหน
ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าลงไปครั้งที่แล้ว20กว่านาทีนี่คือแบบดูแล้วรู้เลยว่ามันไม่ใช่คนเดิมใช่ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหมอืม
มันไม่ไหวไงวิ่งช้าลงอะไรทุกอย่างมันไม่ได้อะ
ถูกมัน
ทีเนี้ยมันจะยังไง
ผมก็เลยมองว่าเกมคู่เนี้ย มันกลับมาเป็นอยู่ในโมเมนตัมที่มันเท่ากันมันยังสูสีมากขึ้น
อืม อืมแต่
ก็ต้องดูนะก็อย่างอาร์เนอร์เขาชมคนเดียวเลยนะเขาชมอีซักเขาบอกว่าไอ้นัดที่
อืม อืม
ในลีกใช่ไหมเขาเคยเสมอกับนิวใช่ไหมเขาบอกนัดนั้นอีซักเล่นดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชมได้ไงล่ะเขาก็
ก็มีแบบ
อืม
มีข่าวกับอีซักอยู่ว่าเขาจะเอา
อืม
<laughs> อ๋อนี่ป้ออีซักอยู่
อยากได้อยากได้อยู่อยาก
ก็ป้ออยู่
ป้ออยู่ใช่ไหมอยากได้ใช่ไหม
ได้
ก็จะซื้อตัวมาแทนดาวินนูเยสอยู่นะ
เนี่ยก็ชมเลยอ่ะก็คือแบบว่า
อืม
มีทักษะที่ดีมีความรวดเร็ว
แปลว่าเล็งไว้อยู่ไง
คือเหมือนกับนักเตะหลายคนในเปเชเลยนะเขาเทียบอีซักนะแล้วก็เขาบอกว่า
อืม
ตัวแปรสำคัญอยู่ที่อีซักเราต้องเล่นให้ดีกว่าที่เล่นกับปารีสถึงจะชนะได้ถ้าอีซักลงอ่ะ
อืมโอ้ยกให้ขนาดนั้นเบอร์นั้นเลย
นะฮะ แต่สงสัยจะเอาอีซักจริงว่ะ
เออ
เอาจริงเอาจริง
เอออยากได้จริงน่าจะแบบว่าชมเพื่อจีบด้วยแหละว่าสนใจคุณจริงๆนะอะไรอย่าง
เจ้าจีบนะ
ไม่ชมดาวินหน่อยไม่ให้กำลังใจเขา
นี้
นูเยส
หน่อย
นะครับแต่สงสารน่ะเอา
อ่ะ เออเอาแต่เชื่อว่าถึงแม้ว่าตัวจะยากนิดนึงก็แต่ว่าเขาจะมีวิธีในการที่จะเลือกใครไปลงแล้วรู้สึกว่าเขาแบบยังเชื่อว่าสล็อตจะแบบหยิบตัวถูกแล้วทำผลงานได้ดีแต่ใจอะเชียร์นิวคาสเซิล
ให้ฝั่งนู้นก่อน ปุ๊กก่อนก็ได้เอา ให้ปุ๊กก่อน
อยากเจอเขาเลยอะอยากเจอนิวคาสเซิลเลยอะ
นี่มันเหมือนเซียน นี่มันเหมือนเซียนเอกชัดตรงข้ามแมนยูตลอดเลย
นี่มัน ปีศาจขาวดำนิวคาสเซิลยูไนเต็ด
เออใช่
มาแล้วนิวคาสเซิลมาหมดเลย
แต่ใจอะเชียร์นิวคาสเซิลอยากให้เขาได้แชมป์บ้างหลังจากที่แบบไม่ได้แชมป์มานานคุณควรที่จะแบ่งทีมอื่นไปแบบอันนี้นิวคาสเซิลก็เอาไปอันนึงแมนยูเอาไปอันนึงอาร์เซนอลเอาไปอันนึง
ปุ๊กว่ามาเลย แบ่งไม่ได้เพราะว่าคือลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีฤดูกาลหนึ่งจำได้ไหมที่ว่ามันมีลุ้นหลายถ้วยอะ
ทำไมอ่ะ ลุ้น 4ถ้วยยุค
อืม
แล้วมันพอมันแพ้ตกอันนึงนะ
เจเกนคอป
เออ
อันนึงก็ตกมันก็ตกล่วงลูดไปหมดเลยแล้วก็ไอ้ถ้วยพรีเมียร์ลีกก็แห้วไงกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นเหตุการณ์ซ้ำรอยไง
<laughs> มันค่อยๆตกไปเรื่อยๆ อุ๊ย ฤดูกาลนั้นคือ
ถ้าตกแบบทีๆนะ
sad มากอะจำได้ว่าแบบว่าโอ้โห
ใช่ ไม่แล้วคือเอาง่ายๆแล้วนี่มันติดกันเลยนะมันไม่ได้ข้ามอาทิตย์เลยนะมันอันนี้มันคือมาปุ๊บ
ใช่ ใช่ใช่
ตกจากเอฟเอด้วย
แล้วมาอีกถ้วยหนึ่ง
เนี่ยภายในอาทิตย์หนึ่ง2ถ้วย
เออสองถ้วย <laughs> ปิ้วสองถ้วยอุ้ยเราต้องเตรียม
มันน่ากลัวนะ
ผ้าชนะให้แฟนๆหงเราไหมเนี่ยแบบซับน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
คือ ถ้าตกอีกถ้วยนึงแล้ววันจันทร์เอาทิชชู่มาเยอะๆเลยเดี๋ยวให้เซียนเอกนั่ง
วางตรงนี้เลย
แต่ถ้าคืนวันอาทิตย์ทีมลิเวอร์พูลชนะ ผมลางานนะ
ไม่มา
ไม่มาปิดโซเชียลแบบช่วงนี้ผม
ลาเลยเหรอ
social detox
พวก
ไม่เล่น
เออ
พี่ๆเต็ม feed เลย
พวกพี
เออเออเต็มที่เต็มที่
ไม่ต้องห่วง่ นะฮะ เอานะเอาปุ๊กฟันธงไปเลยนี่โถ่เอ้ย
อ่ะ หุย ยังไงดีอ่ะ ไม่อยากเจอนิวคาสเซิลเลยแต่นิวคาสเซิลให้นิวคาสเซิล
คือ นิวคาสเซิลคือมันเป็นความเป็นไปได้ที่นิวคาสเซิลอาจจะยันเสมอแล้วไปชนะจุดโทษอีกครั้งหรือเปล่า
เอออะไรอย่างนี้
นะ
หงอาจจะแรงหมดอาจจะยิงไม่แม่น <laughs> ชนคาน
ต้น
ตอนแร
ก่อนเลย
กจะให้ว่าเสมอและลิเวอร์พูลจะชนะจุดโทษแต่พอไปเจอกับปารีสแล้วผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วตอนจุดโทษเนี่ยว่าแบบ
อืม
จะได้จริงๆว่ะ
ต้องเลือกตัวใหม่แล้วที่จะยิง
มัน ต้องจัดการ
เอาซาร่านำไปก่อนเลย
ช่วงนี้ต้องไปซ้อมลูกโทษเพิ่มหน่อยเออ
แต่ผมมองว่าเกมคู่นี้เสมอแล้วมันไปดีกา
อืม
เหรอ
แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าใครจะชนะ
อืมอืม
เพราะ
ประตูเอาประต
ตึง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 
ู
โอ้โห
ตึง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 
ป ระตูยังไงลิเวอร์พูลใช้เคเลเฮอร์อยู่แล้วไม่น่าจะส่งอลิซงเป็นตัวจริง
เฮ้ยแต่รู้สึกว่านิวคาสเซิล หลังๆเสียประตูน้อยเหมือนกันนะ
หลังๆดูบับก้าเริ่มเข้าที่เข้า
ไม่ค่อย
อืม
ทางแต่ไม่ค่อยเห็นดูบับก้าเซฟจุดโทษเท่าไหร่
ไม่ค่อยเสียประตูนะ
ผมก็เลยมองว่าเกมนี้ถ้าจะถึงจุดโทษผมว่าจะลิเวอร์พูลจะได้
เหรอ
อื
ผมว่าลิเวอร์พูลจะได้
ม
ก็เอาตามจงเอาตามตรงอย่าเอาตามใจ
ใช่แต่ถ้าตามใจผมก็เชียร์นิวคาส
เอาตามแบบ fact ดิ
นิวคาสเซิล
เซิล ผมจะใส่เสื้อขาวดำวันอาทิตย์
ก็เอาตามตรงอย่าไปเอาตามใจดิ นะฮะ
เราจะใส่ทั้งวันอาทิตย์และวันจันทร์เลย
ใช่
เออเราจะมาขาวดำ2 วันเลย
นะฮะน้องพลอยบอกว่านิวคาสเซิลเตรียมแพ้เลย พอเซียนปุ๊กเชียร์
เพราะว่าโดนดิฉันเจิมไปแล้ว
พอเซียนปุ๊กเชียร์นะคุณต้อมบอกว่าไม่ว่าจะดูบอลดึกแค่ไหนแต่ยังไงต้องตื่นมาดูน้องปุ๊กในสนามข่าวเสาร์อาทิตย์เสมอ
นั่นนะ
ว้าวน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้น้ำตาจะไหลนะฮะ
โอ้ support สุดๆ
เอาละครับผมก็เชื่อนะว่าลิเวอร์พูล
สี่
น่าจะปิดเกมในเวลาได้
นี่โอ้โหมาฉีกมาฉีกแน่ล่ะก็เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลอยู่คนเดียวนะตรงนี้
ต้องมั่นใจหน่อยนะ ปิดเกมในเวลาเลย ใช่
ใช่แล้วเอา
แล้วคุณผู้ชมว่ายังไงคุณผู้ชมอ่ะลองแบบว่าพิมพ์เข้ามาหน่อยสิว่าเห็นด้วยกับเราหรือเปล่า
แฟนแมนยูมาวิเคราะห์
เห็นด้วยไหม
นี่ ครับ
คุณภูเบศกำลังดูเห็นด้วยไหม
คุณคุณากรบอกสวัสดีครับแมนยูได้แชมป์ชิวๆครับอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสได้แชมป์ไหมครับก็มีครับ 50-50 ครับคุณต้อมบอกว่ายังเชื่อว่าอาร์เซนอลจะชนะ 2-1 แล้วก็คุณสิริบอกน่ารักทุกคนเชียร์เชียร์เชียร์คุณคุณากรบอกว่าแฟนลิเวอร์พูลทำใจไว้แล้วครับอาจตกทุกถ้วยครับ
รัวๆไปเลย
จริงเหรอ
เฮ้ย
<laughs> นี่เขาแฟนลิเวอร์พูล
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครเนี่ย
นะคุณคุณากร
ไม่ใช่ดิ
เขาเป็นแฟนหงตัวจริงปะเนี่ย
คุณคุณากร
อาจจะ
สวมรอยปะเนี่ย
จริงๆ
หง
จริง
สวมรอยปะเนี่ย
อ๋อ ใช่เขาเป็นแฟนผม
จริงๆใน
ตกทุกถ้วยแต่เขาอาจจะหมายถึงว่าเขาจะ
พรีเมียร์ลีกเขาจะเอาพรีเมียร์ลีกอย่างเดียว
เอาแต่ลีกอย่างเดียว
ก็ฮะย้อนอัญเชิญคำพูดของอาร์เนอร์สล็อตมานะครับเขาบอกว่าใจจริงก็อยากได้ทุกถ้วยแต่ถ้วยที่สำคัญที่สุดคือพรีเมียร์ลีกนะครับที่เขาต้องการจะได้จริงๆนะครับ
เพราะว่าผมก็มองว่าการที่มารับ งานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ถือว่ามีความกดดันในระดับหนึ่ง
แต่ถือว่าเขาทำได้ดีทีเดียวนะ
ถูกไหม ใช่มันก็เหมือนอารมณ์เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันแล้วก็ส่งต่อให้เดวิดมอยมันมีแรงกดดันสูงแต่ว่าพอตอนนี้อาร์เนอร์เขาทำทีมให้ไปอยู่
แต่ตอนนั้นมัน ใช่
top บนโดยที่แต้มห่างถึง15แต้มเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันจะเป็นปีแรกที่มันเป็น ประสบความสำเร็จของเขาเลยจริงๆอ่ะมันคือน่าจะเป็น
ใช่ใช่
หมุดหมายแรกของเขาอะ
แต่ว่าเขาก็ได้ของดีมาหมายถึงว่าเขาก็มีสิ่งดีๆอยู่ในมือไงมันก็เลยแบบโอเคมีอะไรให้เลือกมีอะไรให้ทำได้
แต่ซึ่ง อาจจะได้ใช้แค่ฤดูกาลเดียวไง
นั่นน่ะสิหลายคนที่แบบว่ารู้สึกว่าโอ๊ยเราคือแบบว่าแชมป์แล้วแบบฤดูกาลนี้เอาไปก่อนแต่ฤดูกาลหน้าถ้าคุณขาดตัวนั้นขาดตัวนี้มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะคะจะดีใจรีบดีใจไป
เพราะตอนนี้3คนที่เขากำลังยัง
ก็ยังนะ
เพราะล่าสุด
ยังตกลงกัน
คือจะ
ฟานไดเขาก็
ไม่ได้นะครับ
มาพูดว่าก็แบบเขาก็ยังไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเขาก็ยังโฟกัสในฤดูกาลนี้ก่อน
นะครับ
ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะ
นะฮะ
ก็ยังไงก็ขอให้ได้อีซักมานะครับ
<laughs>
ก่อนที่จะขายใครออกไปนะฮะ
ขอคนมาเพิ่มด้วย
เออ
เอามาเพิ่มก่อนอ้าว
ใช่
ไม่ใช่ปล่อยแล้วไม่มีนะ
ตามนี้ นะครับก็สดุดีแมนยูไปนะครับแล้วก็ดูกันแล้วก็หงแดงกับนิวคาสเซิลก็อย่าลืมให้กำลังใจกันแล้ววัน
นะมาลุ้น
ครับ
จันทร์มาสรุปกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ
กัน
จ้ะ
ครับ
ครับเจอกันเซียนSports Live จันทร์พุธศุกร์เวลาบ่ายสองไม่ตกลงไม่พูดถึงบาสหน่อยแล้วเหรอคุณอ่ะบาส
มีบาสนะครับบาส
3ยังไงนะ 3x3
3x3 FIBA 3x3
อืม
สปอนเซอร์ Red Bull Champion Cup 2025 นะครับวันนี้ทีมชาติไทยลงแข่ง2รายการเลยก็คือหญิงและ
ซะหน่อยซะหน่อย
หญิงและชาย
ชาย
เชียร์กันด้วย
ถ่ายทอดสดตอนเย็นนะครับมีพิธีเปิด 4 โมงเย็น
ครับ
หรือใครจะไปดูหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้นะ
เจอคุณ
อืม
ก็มี
ไหม
ไม่เจอผมอยู่สตู
ไม่เจอคุณภาค ได้แต่เสียง
แต่ได้ยิน
ได้ยินแต่
ตอน
เสียงใครที่ดู
เสียง
ไม่ใช่บอลเจ็ดสีจะไปนั่งภาคข้างสนามเนี่ยไม่ได้นะวอลเล่เจ็ดสีอะไรเงี้ย
ถ่ายทอดสด เออแล้วทำไมบอลเจ็ดสีไม่นั่งในสตู
ไม่พากในสตูใช่ไหม
<laughs>
ดูจากกล้องก็ได้แต่ว่า
เออนะ มันไม่มันมันไม่มัน
มันไม่มันต้องวิ่งลงไปในสนามด้วย
อ๋อไม่ อ๋อวิ่งไปเป็น
อันนี้มันแมตช์อินเตอร์คุณจะไปให้นักพากย์ข้างสนามเหมือน
ไงละดำปืด
นี่ แล้วครับ
ติดตามกันได้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะก็ทั้งสนามทั้งเซน Sports Live นะโปรโมทให้เขาหน่อยด้วยมี
มีสปอร์ตแฟน
สปอร์ตแฟน
ออนไลน์แล้วก็ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเวลาเที่ยง
พฤหัส นะคะโอเคแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่
นะครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แชมป์แน่นอนแมนยูยูโรปา
เล ฮุเลฮุ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ